อย่ามาชี้หน้าแบบนี้นะ พี่เตือนด้วยความหวังดี ก็ควรจะฟังบ้าง ไม่ใช่มาเถียงฉอดฉอดให้มันดูซะบ้างว่าใครเป็นพี่ใครเป็นน้อง
โห คุณน้องเล็ก ขอบคุณที่ไหนทำขนมให้ผมนะครับ
ไม่เหนื่อยเลยค่ะคุณภูมิ ทานให้อร่อยนะคะ
อ่า คุณน้องเล็กทำขนมมาสวยขนาดนี้ ผมไม่รู้ว่า ผมจะกล้าทานหรือเปล่านะสิครับ
ทำไมอะคะ ไม่งั้นน้องเล็กเสียใจแย่เลยอะ
ก็
น้องเล็ก ให้เขาไปแล้วเดี๋ยวเขาก็ทานเองแหละ ไม่ต้องไปบังคับเขาหรอก
ไม่ได้บังคับซะหน่อย
คือ ปกติขนมน้องเล็กไม่ใช่จะหาซื้อกันง่ายๆนะคะ ต้องสั่งจองล่วงหน้าค่ะ แต่สำหรับคุณ ไม่ต้องซื้อไม่ต้องจอง น้องเล็กทำมาให้ถึงที่เลย พิเศษมากเลยนะคะ
โอเคครับถ้าอย่างนั้น ผม จะทานให้หมดนะครับ
ต้องอย่างนี้สิคะคุณภูมิ
ผมกลับก่อนนะครับ บ่ายมีประชุมเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาใหม่
ค่ะ พรุ่งนี้เจอกันนะคะ
ไปนะครับ
อย่าลืมทานขนมน้องเล็กด้วยนะคะ งั้นหมดธุระและน้องเล็กกลับละค่ะ
เดี๋ยว พี่มีเรื่องจะคุยด้วย ทีหลังอย่าทำอะไรประเจิดประเจ้อแบบนี้อีกนะ
น้องเล็กทำอะไรคะ
ทำขนมให้คุณภูมิ แล้วเอามาให้เขาถึงที่นี่ด้วยตัวเอง ทำไมไม่เรียกเอกไปรับหรือให้ไรเดอร์มาส่งจะมาให้เอิกกระเดิกทำไม
ก็น้องเล็กไม่ไว้ใจคนอื่นนี่คะพี่หนึ่ง กลัวเขาจะทำหน้าคัพเค้กเละอะน้องเล็กก็เลยมาเองดีกว่า
ทั้งที่ปกติน้องเล็กแทบจะไม่เคยมาบริษัทเลย ตอนที่คุณพ่อมีชีวิตอยู่พี่ชวนน้องเล็กมาน้องเล็กก็ไม่เคยมา แต่พอคุณภูมิเข้ามาบริษัทเป็นวันแรกน้องเล็กก็มา แถมหอบขนมมาให้เขาออกหน้าออกตาแบบนี้อีก
น้องเล็กก็แค่เอาขนมมาต้อนรับคุณภูมิที่ปรึกษาคนใหม่ของพี่หนึ่งเองค่ะ สองว่าน้องเล็กไม่ได้คิดอะไรหรอกค่ะ
น้องเล็กไม่คิดแต่คนอื่นคิด พนักงานเห็นกันทั้งออฟฟิศ พี่ไม่อยากให้เราต้องเป็นขี้ปากชาวบ้านเอาไปซุบซิบนินทาอีก
อะไรของพี่หนึ่งเนี่ย อยู่ๆก็วกเข้าเรื่องนี้อีกแล้ว
น้องเล็กใจเย็นๆอย่าคิดมากนะ
น้องเล็กไม่ได้คิดมากค่ะคนที่คิดมากอ่ะนู่นพี่หนึ่งอ่ะ
อย่ามาชี้หน้าแบบนี้นะ พี่เตือนด้วยความหวังดีก็ควรจะฟังบ้างไม่ใช่มาเถียงฉอดฉอดให้มันดูซะบ้างว่าใครเป็นพี่ใครเป็นน้อง
อ๋อ งั้นพี่หนึ่งทำอะไรก็ถูกหมดน้องเล็กทำอะไรก็ผิดหมดใช่ไหมคะ
น้องเล็ก